ตั้งนานเลย
โอ้ตั้งเป็น
นั่นเป็นโตเป็นโต
มัน
ก็เลิกล่าไป
ตามันเอาพูดเป็นหมูไอ้เป็นวันนะ
ตอนนั้นเขามาดับ
แล้วก็ดับ
ตั้งแต่เกรฟโบขี้เหลื่อยต้มเลยครับเขาจุดนี่ คือตอนนั้นผมยังจำได้เลย
มัน
ไม่มีได้นี่ครับ
เป็นลุ่มเป็น
ไม้ครับเขาก็มาตึงเอาไม้ตั้งขึ้นนี่ตั้งขึ้นนี่ครับ
ดับไม้เดี๋ยวถึงกับตี
เอา
ไม่ทำเป็นโต๊ะนู้น
ขี้เลื่อยนี่ กลุ่มอะไรครับเป้านี่
ก็ทำเป็นกบกบ
แล้วบ้านหลังนู้นเหมือนกันแต่ว่าทำบ้านหลังนู้นเหมือนกัน
เหมือนกันเหตุการณ์บ้านนู้นไม่มีเลยนะครับ
ไม่มี
บ้านอยู่แก่กันนี่แต่บ้านว่าไม่
ไม่มีบ้านเดียวซึ่งแต่ว่าก็ว่าเรื่องแค่เนี่ยไอ้เล่ต้นไม้เด็กลูก
มันเหมือนกัน
ต้นไม้นี่ห้ามตรงนี่ออกดอกออกดอกออกลูกเรียบร้อย
แต่นู่นความร้อนนะแต่บางว่านะมันติดแก้วติดได้มา
คือความเป็นไปได้มันน่าจะ
มันโตแล้ว
วันนี้กี่เลย
ไม่เหนื่อยว่า7 หรือ 8แล้ว
7 8แล้วนี่วันนี้นะ
7 หรือ 9อ่ะ
มันอยู่ตั้งว่าปกติ
บ้านที่เป็นไม้ไม้นะ
ไม่
7 8กลางเลยวันนี้
นั่นเด็กใต้ค่อยนั่นเดี๋ยวที่ใต้ค่อยไม่หนุนหนอใต้ค่อยโตเนี่ยนี่มาแว่ว่าต่างขึ้นหน่อยไปได้เลย
ที่กันติดใจค่อย
นั่นนี่น้องบอกไปเลยไม่ใช่
อันดำเลยเลย ใต้ค่อยดำ ใต้ค่อยดำไม่รู้มัน กินแล้ว นี่คือจุดที่ดำอยู่ตรงนี้คือกล้วยติดกันที่ครอบโตติดลูกกันแต่ดับสั้นเลยนะครับ
ลั่นมันบอกกับเกมอยู่
ครับไว้ก็ไปใต้มันเลยใช่ไปใต้ก็ที นี่ออกที่แล้วก็เก็บก้องออกมัดแล้วยังไง ร่วงปวดตัวปราบวิชา เราไม่อาจนอนมีตั้งน้ำนี่เรามาตั้งเก็บน้ำไหว้เพื่อที่จะได้รับตั้น เลือดแต่ตัวก็เราป้าไม่อาจไหวเลย ถ้าไหวก็รอยติดขึ้น ตกตัวอ้องครับ ตกตัวอ้อง ข้าวก็งอกมัด ที่เป็นปราจนาที่พระมาจะติดไฟได้ แค่ตัวเรา ห้องเราคนนี้จะไปนอนกลางหอเป็นล่าอีกล่านึง ทีนี้ก็ว่าในการตอนจ้าต้องติดกันกันหนึ่งระหว่าง ตรงนี้ติดกันกันเลยตรงนี้
ติดลั่งโตกับก้าวลั่งโตอย่างนี้ติดไม่รู้เยอะเลยครับ
ติดเฟนในครัวนี่ครับคือจะติดกันตามปาจนะ
คือ ตำแหน่งมันคือมันไม่ว่าถึงไหนแต่ว่าถ้ามี เขาเรียกว่าเชื้อไฟอ่ะที่ว่าพอจุดเป็นจำนวนไฟได้ก็จะติดมันเลย
ติดมัน
เนี่ยตะกร้าแบบนี้ตะกร้านี่ไม่รู้กี่สิบลูก
ติดในตะกร้านะ
ครับนั่นนี่ลอยมาจะไปตุ้งใส่น้ำตาล นี่ตะกร้านี่เลี้ยวเลี้ยวเลยนี่ติดนี่ตุ้งใส่น้ำพึ่งไว้นี่ก็
ติดกันได้ไป
ครับ
นั่นว่าติดใต้ไฟอันกันเนี่ยอย่าถึงใต้ไฟกันเนี่ย
ครับ
นูข้างนอกนูเป็นแต่ว่า ตามหม้อบ้านเรานะมาตั้งร้านตั้งเจ้าตั้งว่าข้อขามาข้อไปเด็กอะ
อันแรกพอตั้งมาจะเรียกกับประมาณ10 กว่าวันมันไม่ติด แต่พอหลังจากนั้นก็มันติดแล้วล่ะ
ตอนนี้ที่กันลาว
มันติดมากว่าเดิม
ไอ้นู่นที่กังติดไอ้ตาเต้าดำเต้าดำนมเป็นแต่ว่าแต่ว่าก็เด็กเป็นติดกันเด็กเป็นกันนั่นนะ
กาว่าเหล็กเปือนนั้น
คือติดกันลูกไม้ต้นไม้แดงมันระเบิดได้กัน
กา
แต่ว่าพี่อธิบายผู้ว่าแล้วนะผู้ว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะโทรมา
ถึงจะบ้านอยู่ละองค์เก่าก็เหนียวที่เดิมไหมนะ ที่เดิม
ที่เดิม
ติดไปตามกี่อย่างที่เดิมแต่เวลาลานอนในบ้านมันเลื่อนมันข้างนอกกันไหม
นี่นอนตรงนี้จริงมัดตรงนี้ป่าไหนไม่อย่างนี้ห้องอย่านอน
คือผู้ว่าเอง
อ๋อตอนนี้นอนคือนอน
แกยังไม่ได้หลับ
นอนรอเอ็ดกันนี่วันนั้นนะ
นอนกัน แบบนั้น
ครับ
ไม่ได้เลี่ยนได้
แต่เมื่อเดียวว่านั่นเพื่อบอกว่าใจเด็กก็ไปฝีทุนที่เรียนน่าจะรู้ต่อไปแต่เมื่อที่นั่นเพื่อบอกเด็กต่อไปหน้าว่าน่าจะรู้แล้วมันเดินนะใจมันเดิน แต่ว่ามาเอาจากนี้มาจากรู้ละมามุ่งมาจากรู้รัฐจะมาเอาไปดีนะ แต่ของบ้านอื่นไปกันไม่อยากจะบอกบ้านก็เป็นอย่างเดียวอย่างนี้ฝีทุน กับ
อุ้มไรมันหน่อยลงนั้น
นี่ก็นั่น มันเดี๋ยวถึงได้เป็นได้ว่าเห็นว่าออกป้าตั้งเหมือนนี่นั่นถึงมาได้นะ
นั่น
ครับผมไม่ได้เลย
เป็นโดตาเป็นป้าเจ็ดตัวเป็น เรือเปล่าปลาเปล่านี่มอนนี่ เก็บอยู่หนองมันก็เลยอยู่หนองกันคือได้ระวังได้แรงกัน
ครับได้ระวังได้แรง
มาอยู่
ก็ได้ก็ได้ ใช่ใช่ใช่ ได้ เอามาสแตนบายไว้นั่นแหละ
นะ
โอเคนะ
ไม่เลยเนี่ยลองเล่น
รอบหลังนี่119ครั้ง เหลือจากวันที่11มาถึงวันนี้119ครั้ง ซึ่งบวกไอ้หลบก่อน23ครั้ง
ไม่นี่ผมก็บอกของพ่อแหละ
ถึงรอยเลือดแหละตอนนี้ประมาณกี่
119บวก23มั้งครับรอบแรกกัน23ครั้งแล้วก็หยุดให้เป็น10วันแล้ว ซึ่งตอนนี้คือ119ครั้งนะ แต่ถึงวันนี้นะ
119ครั้งเรากินระยะประมาณเดือนเรื่อยๆนะ
เดือนเรื่อยๆเดือนหนึ่งครับ4 วัน
ตีรวมเลยตีรวมเลยทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนจนว่าถึงตอนเนี้ย
รอยที่ร้องอยู่ ครับ
รอยที่ร่องกลางอย่าง
โรคกลางมัน
ตอนนี้อยู่ในอาการเดี๋ยวว่าปันปรือมั่งที่ว่าอยู่ภายในบ้านเนี่ย
ครับ
วัดปะว่า
มันปะว่าครับคือ
มันโยกับมันเด็กไปอยู่หน่อย
รับกับมันรับไม่นั่นนะครับไม่เต็มที่พอคือได้ยินเสียงหรือว่าได้กลิ่นอะไรก็คือ ตกใจตื่นนะ ก็ว่ามัน
ตึงไอ้น้องด้านลั่นผู้หญิงมันก็รู้นะ
ทุกครั้งเลยครับ
ทุกครั้ง
ใน119ครั้งนี้คือเขาจะเป็นคนบอกเองเป็นเลย แต่ว่าติดเกิด
มาก็ว่าพอว่าแกเล่งมาก่อนหรือว่าไฟไหม้ไฟมาถึงไปติดตามหลังมา
ก็ก่อนก็มีคือว่าความพ่อไม่กันแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้ว่ายืนเล่เห็นอยู่เนี่ยคือมันเขาอยู่หน้าบ้านเขาบอกไฟติดหลังบ้านมาเนี่ยก็ต้องวิ่งไปอ้าวิ่งไปเล่ว่าเห็นตรงไหน
บอกได้แล้ว
ติดในห้อง ในครัวติดในห้องในติดในตู้ติดข้างบ้านก็คือเขาบอกเขาเป็นคนบอก
นั่นมัน
ปลาหลงด้านปลาลงหัวตัวโดยทำเลย
อ๋อ
ซึ่งพื้นนี่ตอนไม้เหล็กว่านี่เปียกนะ
เพื่อนเปียกอะไร
เปียกครับ ผ้านี่
พื้นนี่เลยว่าเปียกนี่นะ
เปียกเพราะว่ามันร้อน ร้อนก็ผ้านี่ไปจุบน้ำเลยครับวางไว้บนม้อน เนี่ยพอเป็นกับตาเลยว่าพื้นนี้ครับ ทางหลานบ้านเลย
ว่าป้าจุ่มน้ำเปียกแล้วว่ามันการอย่างติดกันเลยนะ
ติดเลยครับพื้นนี้เปียกเลยว่า แต่ยังติด
แปลก นี่ติดตอนที่กินอะไรแต่ก่อนที่ก็กินมานะ
กับเนี่ยที่คือเขาเหมือนอ๋อผมร่างว่ายาทำลายยาเป้าเนี่ยนี่มันเปียก
ป้าเนี่ยป้าที่กินที่มาตั้งมาครับ
มันเปียกได้
ละลายกลางอะไรกินม่อนกินป้า
ครับ
กินนี่จู่กว่าก็อร่อยกิน
กางเกง
กับอะไรกิน เป็นไปได้จริง
ต่างการแจกผ้านี่เหมาออกพื้นเนี่ย
ครับ
เนี่ยไม้ไปอ้าเลย
ไม่ได้ค่อยไม่กินนะ
กับต่างเทศบาลเขา
ครับ
แจกมา
หมอตอนนี้ว่าพอรู้ว่าจะมาช่วยเรื่องมันนั่นเทศบาลเขา
เนี่ย
ทีนี้ครับค่อย กิน
คืออมไม่ได้เลย
ครับ อันต่างๆคือมันกินป้ากันนี่นะ
กินเฉยๆเลยครับไม่มีสาเหตุคืออันไปเลยก็คือไฟลุกอยู่แล้ว นี่เสื้อ
พื้นนี่ครับอุ้มนี่เหมือนเด็กเจ้าเป็น
นี่คือจับชิ้นของชาวบ้านนะครับ
เนี่ยเสื้อบริจาคหล่ะตัวนี้เสื้อสีว่าพ่อก็แจก ผ้าห่มนี่
ติดบานแจกมาไอ้แบบนี้นะ
พ่อแจกมามีกล้องบริจาคกันพ่อแจกมานี่คือผ้าห่มที่พ่อก็แจกมาทางอย่างวัดก็แจกมานี่
ครับ อย่างวัดมั่งติดบานนั่งได้แบบนี้ต้องทิ้งแจกมามั่งนะ
นี่เปลนี่
หมดเลยอะไร ตีผ้าห่มที่เขาแจกกัน
เปลนั่นเมนะ มันกินกัน
เปลนี่อยู่บนศาลานี่
อยู่ที่ทุ่งไม่อย่าร่ำพัดกับดินไง
ครับ
แฟนอยู่วัดเรา นี่กันจากโซฟาเลยก็รอ
เด็กไอ้ที่ว่ากินเด็กตรงนี้นี่เขาตัวนี้เหมือนเด็กไอ้เด็กกินแล้ว
ครับ
ที่มันกินรอบร่องหลาที่แบบนี้เนี่ย
มากันเนี่ยพ่อหมอมาเป้าทิ้ง
อ๋อจริงเลยอ่ะ ครับ
นี่เป็นกล้องล้านชาวบ้าน
จีที่น้องเบาจีดี
ว่า เป็นกล้องเล่นนี่นะกล้องเล่นเด็กไอ้คนที่ว่ารู้นี่เด็กขี้เล่นกันเลย
ครับ
กล้องหลงเจ้าผม
ครับ
คืออะไรที่เป็นกล้องชาวบ้านเนี่ยจะไม่ครับ เปือนกล้องเชือกเปียกเขาเชือกไอ้ใครตามไปไม้ติดคุณได้อยู่ละ
เรือก็จะบานแล้วนะ
ใส่เสื้อเลยเสื้อเป็นเสื้อผมนะเสื้อไอ้เขาเปลี่ยน
จะไม่จะปกข้องชาวบ้าน
เสื้อก้อนแก้นตังยังไม่ใหญ่ติด นวดเสื้ออย่างปาดอยู่บนล่าเลย
ครับครับครับ ครับ รู้แกรู้เป็นนะ
ไปออกทีวีไหมน้อย
ไปดูกล้องหน่อยนี่ดูลุงหน่อยนี่
รู้นี่นะว่าไฟไหม้รู้ว่าบอก
จ้ะเขาจะพูด ปกติเขาพูดไม่ได้นี่ว่าข้างบ้านในห้อง ในห้องใครเขาพูดได้หมด
ลูกเจ้า โคที่หลาที่โลกกับไฟไหม้ก็จะเล่นกัน ไฟไหม้หลาไม้โลกนี้ ลูกเจ้า นี่ตำมือบันนี้เร็ว นี่ตำมือบันนี้เร็ว
ตั้นเทพตั้นเทพ ตั้นเทพตา
นี่นะ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรนี่
บอกสิลูกชื่ออะไรอ่ะ
บอกหน่อย
ไหนล่ะ ยกเลย
ชื่ออะไรครับ
น้องปลายบอกเลย
ชื่ออะไรน้องปลาย
ชื่ออะไรน้องปลาย
ไฟไหม้หลังไม้โลกตัวเดียว
ได้
น้องปลาย
ป้าไฟไหม้
เดี๋ยวโกนนะเดี๋ยวนะลุงลบโกนต่อโก
เขาคิดว่าเกิดจากเขา เขาเอาไปอยู่นู่น อยู่อีกบ้านนึง2 กิโลประมาณ2 กิโลอ่ะ เขาก็บอกกลับมาว่าไฟติด ไฟก็ติดขึ้น เขาบอกมานี่ว่าเขาไปอยู่ไหนเขาก็บอกมาเลย
คือเดี๋ยวป้าเขาไปอยู่ไกลเลยแต่ว่าเขาก็ยัง
เข้าทีวีไหม
รู้เลย
ไปเข้าทีวีไหม
นี่เป็นแม่ก็เวอร์เป็นแม่ก็เวอร์คุณเป็นแม่ก็เวอร์อ๋อครับ
กินได้ยัง
เที่ยวได้ยังนั่น
ได้ยัง แรงจริงนี่เหรอ ดูใครกันก็มาตั้งแต่บ้านตรงนี้น้อยอันได้ตีข้าวมากินด้วยเลย น้อยอันได้มั้ง
ตำรวจเทศบาลมี
อันนี้เทศบาลอำเภอตำรวจ
ซึ่งก็ตำรวจ
ของจังหวัดก็จังหวัด
พิสูจน์หลักฐาน
พิสูจน์หลักฐานเป็นอะไรล่ะ กรมธรณี
กรมธรณีซึ่งก็
ปป
กรมทรัพยากรธรรมชาติกัน
กรมทรัพยากรธรรมชาติ
พ่อมาโจกัน
ผม
นี่เขามาแจกของนะ ยิงยิงมากพ่อมาโจพัฒนาสังคม
อ๋อ
ไอ้นั่นแหละด้วย
ว่าพัฒนาสังคม
เขามาแจกของ
ครับแต่ว่า
รอบแรก
ถึงเมื่อวิทยาการของตำรวจมาวิทยาการตำรวจที่มา กลางแรงกันไอ้นี่ มาพิสูจน์ตรวจสอบว่าถ้าเป็นคดีค่อยหลักวางเพลิงหรือว่าค่อยว่าจอดปนานแต่มันพอเป็นนี่แหละไม่รู้นะว่าคืออะไรไม่รู้
พิสูจน์หลักฐานผมไอ้ประสานผู้กำกับตั้งแต่วันแรกเลย
ครับมาเลยครับพิสูจน์หลักฐานเข้าแล้วครับ ซึ่งพิสูจน์หลักฐานมาคือว่ามาพิสูจน์ว่าเขาหลักวางเพลิงไหม เขา ไปจอดไหม แต่ถ้าได้เห็นว่าปันนี้นี่คงจะรู้ยาก
เห็นว่านะเขามาจากสุราษฎร์
นั้นเอาดินไป
เขา
เพราะว่าหน่วย
เศษเสื้อผ้าเดี๋ยวลอยไฟไหม้ครับ
หน่วยที่จังหวัดนึงเขาไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้
ย่างแต่ว่าคือเขาคือเอกสารเขาส่งให้ทางผีคนนั้นผีวิยดาน ที่แกอยู่จังหวัดนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขารายงานมาเว็บไหนเป็นปืนนะ
เดี๋ยวผม
บ้านจังหวัดเลย
กับ
บ้านจังหวัดบ้านอำเภอมา
วันก่อนที่
นี่มืด เดือนอะไรกันมันจะ
เดือนอะไร
ช่วงเดือนอะไรเนี่ย
ช่วงเดือนอะไร
ระยะที่ว่าเกิดตั้งแต่กันเดือนละ4 วันนะ
ครับแจ้งผลมาแล้ว
แต่ว่าระยะเวลาที่เก็บไว้นั่นไปกัน
แต่ว่าก็มาทุราชเลย
28
โอเค
แต่ก็มาจากทุราชก็มาเก็บดินไม่เป็นราช แต่ว่าเขาก็ไม่ตอบไปที่ว่าเป็นหรือไงมันที่เขาเก็บเป็น
คนเทศยังไม่ออกที่แต่ว่าเอกสารที่ว่าเขาต้องมารายงานทางจังหวัดผมก็ไม่รู้ว่ามันปัญหานะ
เขาออกมาแล้วใช่ไหม
แต่ว่าตั้งรอนคือก็ไม่ได้แจ้งที่ว่าสาเหตุอะไรที่ของดินเป็น
ยังไม่ได้แจ้งมาครับว่า
ครับ
ทสจ
ออกพ้นที่ออกมาแบบเปลือยนะ
ครับ
ว่ามีไอ้สารอะไรหรือว่ามันเกิด
แต่หน่วยงานนี้ก็เข้ามาตลอดใช่ไหม
ก็มีข้าวมาอยู่ครับ
อ๋อทรัพยากรนี่มันขึ้นกับทสจ วิชาการนะเขาจะไม่ชี้ลงไปยันว่ามันเป็นสาเหตุของการติดไฟหรือไม่ นั่นแหละเขาไม่ได้ระบุ
ก็ไม่เกี่ยวได้ที่จัดเจนนะ
แต่ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกกับตรงนี้นะบอกว่าเขายังไม่ลงน้ำที่เดี๋ยวมันกลายเป็นข่าวที่
ก็พอเรายังระบุไม่ได้ว่าเป็น
ไม่แน่นอน
นี่ทุกทีเอากลุ่มรับเราเลย
สาเหตุไหม
เออ
กลุ่มรับลำหนังอาก็ตัวเดียวบอกก้าวอื่นเลยนะ
แต่เนี่ย
แล้ว
เขายังไม่ลงนามที่
นี่ติดจากทุรานเว้ย
ผู้หน่วยการสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสีสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
นั่นแหละนี่ นะ ผลการตรวจสอบบ้านไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุนะเรียนผอ.ทสจ.เขาจะเป็นคนทำเรื่องไป ตามที่สำนักงานทรัพยากรธรณีเขตศรีสุราษฎร์ได้รับแจ้งจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพัทลุง เมื่อวันที่27 มีนาคม 58ขอความอนุเคราะห์ตรวจสอบบ้านไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งเป็นบ้านของนายล้อมสักหวานเลขที่114บ้านโลจังกราหมู่ 6ตำบลตะโมดอำเภอตะโหมด จึงส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวเมื่อ 28 มีนา 2558 นะ เขาข่าวมาวันที่ 28 มีนานะ
ครับ
2558 นั่นแหละในการนี้สทคศรีสุราษฎร์ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมแล้วจึงขอละส่งรายงานผลการตรวจสอบดังเอกสารแนบนี่หนังสือพานา นะลงชื่อนายธวัชชัยเทพสุวรรณผอ.สำนักทรัพยากรเขตศรี
ส่วน
มาตรวจเมื่อวันที่ 8 นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มันเป็น
ต่อเดียวช่วง
เนี่ยมันเป็นผลการตรวจ
หน้าเถียงเดี๋ยวเข้าไปเลยนู่นเดี๋ยว
ว่ามีอะไรมั่งนั้น
ต้องไป
รายงานผลการวิเคราะห์ตรวจสอบใช่ไหม แต่ก็ขยายมัน
ถึงว่ามาจัดไอ้ตรงนี้เดี๋ยว ยังเน้นไม่ได้
มันยังไม่ชี้ชัดเขาก็ไม่ชี้ชัดแหละเขาถามแต่บอกว่า
เอาก็ไม่มีข้อสรุป ถึงว่า เล่นก้าวไปถึงทีนี้มันทุกตามทุกไล่เรื่อง
ดินนี่ประกอบ
สารประกอบในดิน
ดินนะมันมีประกอบอะไรมั่งถึงมันต้องให้
ครับ แต่
คนที่รู้แล้วว่า ดินนี้มันทำให้เกิดไฟไหม้หรือไม่นั่นแหละต้องเป็นคนนั่นแหละ
ไฟ ว่ามีสาเหตุอยู่ในนั้นไหม
มาชี้ ว่าเป็นสาเหตุไหนมา
ดินนี้ทำให้มีเชื้อปลาตูอีก
ก็เอาบ้านติดกันด้วยนะ
ครับ
มันไม่ใช่ชาวแต่บ้านนี้
คือผมก็ให้เขาเก็บช่องตีคือหลังบ้านหลังนู่นกับหลังบ้านนี้
ถึงกลายเป็นว่า บ้านติด
เพื่อเปรียบเทียบกันลูก
กลายเป็นว่าบ้านติดกันนะ ก็มี
เห
ส่วนประกอบเหมือนกัน
มือ นกัน
เหมือนกัน
มันด้านเป็นที่พงที่ดำมันก็จริงเลยคือเป็นตกน้อยแต่เดี๋ยวต้านเลยมันเป็น
นั่นไง พบดินฝนเศษผงฐานสีดำส่วนที่เป็นดินประกอบด้วยควอตเฟลสปาเคโอลิไนท์ไมกา
ก็คือมีเหมือนกันทั้งสองหลัง
มอนมอลินโลไนท์ พ่อบ้านติดกัน กับพบเศษ ดินปนเศษผงฐานส่วนที่เป็นดินประกอบด้วยควอตเฟลสปาเคโอลิไนท์เหมือนกันใกล้กัน
แต่ในนี้ไม่เคยมีร่างนี้นะ
ครับ
เหมือนกัน นั่นไง เนี่ยจันทานจันดินเหมือนกันบ้านติดกันปอมเศษฐานเศษใบไม้กิ่งไม้และดิน
ไม่ติดเลย
อันนี้คือผมก็ให้เขาเก็บตรงหลังเผื่อเปรียบเทียบอันว่ามันเหมือนหรือว่ามันต่างกันมัน
เขาก็แจ้งมา
ที่พวกนั้นเด็กคือเหมือนกันอย่าง
เหมือนกันครับเหมือนกัน ส่วนประกอบเหมือนกัน
ซึ่งเขาจะสรุปอีกรอบมาเนี่ยครับ
ฮะ
เขาจะสรุปอีกรอบ
ต้องแล่ว่าหลังจากที่เขาแจ้งมาที่ทสจนะทสจเป็นคนทำเรื่องไปที่เขา เขาแจ้งมาจากมาไอ้นี่คือเขาส่ง หลักขั้นตอนมาเขายังไม่ลงน้ำที่พอเขาแจ้งมาแล้วนี่ ทางคนที่เขาวิเคราะห์ได้เขาอ่านแล้วเขาวิเคราะห์ว่าพือ มันต้องให้หน่วยนักวิทยาศาสตร์
ต้องมาวิเคราะห์
ต้องมาวิเคราะห์นั่นแน่
ข้อมูล
อ๋อคือเขา
ต้องให้นักวิทยาศาสตร์ไอ้นี่คือเขาเอาไปแยกส่วนหรอกว่ามีอะไรมั่ง มีส่วนประกอบอะไรมั่ง
ตามธรรมดามู่จะแบบเหมือนมู่อายุ
นั่นแน่
ตั้งเนี่ย มู่นี่มันกระด้าน
ไม่ติดไม่ถึงไหม โอ้ได้ โอ้
อ๋อเหรอ
ติดตาม
ไอ้การดูไอ้การ
เอาปืนเอาปืนออก
อ๋อเหรอไอ้การถ่ายดิ
ตักน้ำมาเพื่อกันก่อนดิ
นี่ครับ
เห็นไหมชัดดิ
ติดป้ายแล้ว
โอ้โหนี่แบบนี้เลยนะ
ติดมากแล้วติดมากแล้วดับได้แล้วครับติดไม้จะติดไม้แล้ว
ดับเลยครับ
จะติดไม้แล้ว จะติดไม้แล้ว
มันไม่กันเลยนี่นะ
อ๋อแบบนี้เลยนะ มันง่ายๆแบบนี้นะ
กินบ้านแน่นอนนี่ตัว
ครับ
นี่เดี๋ยวมันผ่านตรงนี้
ผ่านจะบนนั้นนะครับ
ซึ่งผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
นี่ต้องจับรอยกินแน่นอนเลย
ผ่านตรงนี้
นี่กินโอ้มัน
ไม่เดี๋ยวมันกินที่เดียวนะ
มันง่ายทีเดียวนะฮะ
ติดเลยล่ะจับรอยกินบ้านแน่นอน
ครับครับ
มันเล่า
มันง่ายจังอ่ะ
ไม่ละไม่หรอกพวกเราเดี๋ยวมันกินกันเลยเดี๋ยว
นี่รออยู่เลย
รอเลยไอ้
เชื่อ
น้ำแม่ตา
ไม่ใช่ผมเนี่ยตอนนี้ผมไม่ให้สัมภาษณ์นะแต่ผมทำเป็นหนังสือนะตอนนี้ผมจะทำหนังสือแล้วแต่ผมมาดูแล้วก็ผล ที่ออกมาแล้วตอนนี้ ผมจะรายงาน
แต่ว่าเขายังไม่ได้ลงนาม
กำลังจะลงนามที่กรุงเทพผมโทรไปกรุงเทพ มันคือ
มันยังหาจุด
นี่คือตอนนี้ธรณีมันต่อมาผมเลยครับมันเกิดจากดินมันมีโฟสเฟส
มันเป็นข้อพิสูจน์ทาง
วิทยาศาสตร์
เขาเก็บตัวอย่างดิน
เก็บตัวอย่างดินไป
เก็บตัวอย่างดินไป
ไว้มันเก็บตัวอย่างดินไปเราไม่มีความรู้ผมต้องแต่ว่าโดยข้อจริงธรณีเข้าไป
อะไรกันเนี่ยไม่ได้เลยเดี๋ยวมั้ย
นี่หัวจัด
ไปได้
เพราะว่าไฟไหม้พี่
ผมมาเมื่อวานก็โดน
ไม่ใช่
เชื่อ
ผาที่พอดีนะ ตอนรับเลย
ก็จะมา
เรารอด
ได้เห็นตาเลยนะ
โอ้มาเลยนุ่มปักกระโบกเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วเลย
ระวังสิ ไม่ กับเกียงตำรวจกันเลยเดี๋ยว
ไม่หนี
เชื่อเลยว่าจะเชื่อ
อะไรนี่เราหลังเล็กบอกมาเห็นพอดีเลย
ไม่อ่านตำเลยได้ไหม
สวัสดีค่ะโอ้
เลยเป็นชายดูดิ ลองเชื่อเลยมัน
ขอน้ำแนะนำ
เริ่มเรื่องได้เลย
เรามา
โอ้นั่นแหละมานี่หน่อยดิมานี่หน่อยดิ
0791
รูปคนรูปคน